สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Chicco Thailand นะคะ มาแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์แบรนด์ใหม่จากประเทศอิตาลีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Chicco Goody Plus ค่ะรุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับน้องแรกเกิดจนถึงน้ำหนัก 22 กิโลกรัมพับเก็บง่ายด้วยมือเดียวค่ะ พับเก็บง่ายโดยเพียงสไลด์แล้วก็กดลงไปนะคะ น้ำหนักรถเข็นเพียง 6.9 กิโลกรัมค่ะ สามารถพับเก็บได้ค่ะ บาร์กั้นหน้าสามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ หลังคากันแดด SPF 50+ มาพร้อมซิปขยายหลังคาได้มากกว่าเดิมค่ะ ปรับเอนนอนได้ 3 ระดับ 1 2 3 ค่ะ ล้อรถเข็นดีไซน์ทันสมัยเข็นลื่นทุกทิศทางค่ะ ตะกร้าเก็บของขนาดใหญ่เก็บของได้เยอะค่ะ เนื้อผ้าระดับพรีเมียม ลูกนั่งสบายตลอดการเดินทางค่ะ มาพร้อมผ้ายางคลุมกันฝุ่นกันฝนได้ด้วยนะคะ รับประกันโครงสร้างยาวนานถึง 3 ปี โดยบริษัท Kiddo Pacific ค่ะ บริการหลังการขาย ตรวจเช็คสภาพสินค้า ส่งซักฟรี มูลค่า 3,200 บาทค่ะ จัดจำหน่ายและนำเข้าโดยบริษัท Kiddo Pacific เป็นผู้นำเข้าของใช้สำหรับเด็ก และคุณแม่ยาวนานมากกว่า 15 ปีค่ะ